สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาจัดโปรมีดเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะจะมีงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบแล้วก็เหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูตัวราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะคะ ลูกค้า ขนาดใบมีดยาวอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งนะคะ แปด นิ้วครึ่งถึง เก้า นิ้ว เดี๋ยวให้ดู อ่า เล่มนี้ยาว เก้า นิ้วนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นไม้ประดู่ทำสีดำนะคะ อ่า ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้ารับคู่นะคะ ตัวนี้เหลือเพียงราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถ้ารับเป็นคู่ อ่า หรือว่าลูกค้าชอบด้ามสีประมาณนี้นะคะ อ่ะ จะมีอยู่สามเล่มลูกค้าปล่อยโปรให้เลยสามเล่มนี้นะคะ สามเล่มนี้เท่านั้น อ่ะ สองเล่มนี้ขนาดใบมีดยาวแปดนิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้า ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ถ้ารับคู่ก็แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นงานมีดพกสั้นนะคะ งานมีดพกสั้นขนาดใบห้านิ้ว อ่า ตัวนี้เป็นเหล็ก อาร์ เอส ยู พี เก้า นะคะ ด้ามเป็นไม้พยูง ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ขนาดใบมีดยาว ห้า นิ้วนะคะ อีกตัวจะเป็นงานมีดปังตอค่ะลูกค้า อ่า ตัวนี้ก็ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ เป็นงานเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะคะ ขนาดใบมีดยาว แปด นิ้วนะคะ กว้าง สาม นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะคะ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท อ่า แล้วก็จะเป็นอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็เหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี เหมือนกันค่ะลูกค้า ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะมีด้ามสองสีเหมือนกันค่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นด้ามประดู่ทำสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีประดู่เลย ราคาเล่มละ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้ารับเป็นคู่นะคะ ตัวนี้แม่ค้าคิดราคาคู่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยววัดขนาดให้นะคะ ขนาดใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ กว้าง นิ้วหกหุนค่ะ ขนาดสันมีดหนา สี่ มิลนะคะ อ่า ด้ามมีสองสีให้ลูกค้าเลือกได้เลย อยากได้สีแดงหรือว่าสีดำนะคะ แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้า อ่า ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ อ่า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ทางเพจมีดไทยทำณนาถ่อนนะคะ มาที่ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นขนาดใบมีด ยาว สิบสอง นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้วถึง สิบสอง นิ้วครึ่ง อ่ะ ตัวนี้เปิดขายที่ราคาเล่มละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้ารับเป็นคู่นะคะ ตัวนี้แม่ค้าคิดราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อ่ะ งานมีดเหน็บใบข้าว อ่า ตัวนี้ถ้าลูกค้ารับไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรัดหวายให้แบบนี้ทุกเล่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้อันนี้ อันนี้ทางร้านเราเพิ่งทำเสร็จนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด กำลังขัดใบรับคมเสร็จนะคะ อ่า ลูกค้าเลือกได้เลย อยากได้เป็นด้ามสีดำหรือว่าเป็นสีไม้ประดู่ อ่า มาที่ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า เป็นงานมีดโต้ปลายตัด ขนาดใบมีดยาว สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้วครึ่ง ขนาดสันมีดหนา เจ็ด มิลนะคะ จะมีด้ามสีไม้ประดู่ แล้วก็ทำเป็นประดู่ด้ามสีดำนะคะ ราคาเล่มละ แปดร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้ารับคู่นะคะ คู่นี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า อ่า ตัวต่อมานะคะ จะเป็นงานมีดโต้ด้ามบ้องนะคะ แล้วก็จะเป็นงานมีดปังตอด้ามบ้องเหมือนกัน ตัวนี้เปิดขายที่ราคาเล่มละ หกร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ทำผิวไฟ ขนาดใบมีดเล่มนี้ยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ด้ามยาว หก นิ้ว สันหนา หก มิลเรียวปลาย ลูกค้าคมถึกๆทนๆ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะรับเป็นคู่ หนึ่งคู่นี้นะคะ ราคาแม่ค้าให้เลยที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อ่ามาที่ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานมีดเหน็บนะคะ ลูกค้ามีดเหน็บ มีดเหน็บเดินป่า ราคาพร้อมปลอกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตัวนี้จะเป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ขนาดใบมีดยาว เก้า นิ้วครึ่งค่ะ ความกว้าง หนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันมีดหนา ห้า มิลค่ะ อ่ะ ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่นะคะ ไม้ประดู่ทำสีดำ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ลูกค้ารับนะคะ แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลย มีสองเล่ม ตัวนี้นะคะ จากราคาปกติเล่มละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้แม่ค้าเอามาจัดโปรให้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อ่า มาที่ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานมีดเหน็บเดินป่าเหมือนกันลูกค้า อ่ะ แต่ใบจะยาวขึ้นมาอีกนิดนะคะ ทรงเดียวกันกับเมื่อกี้ อันนี้ขนาดใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว สองนิ้วหนึ่งหุน สันมีดหนา หก มิลค่ะ ราคาพร้อมปลอก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวแม่ค้าจะเทียบขนาดให้ดูนะคะ กับตัวราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขนาด เก้า นิ้วกับ สิบสอง นิ้วลูกค้า นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะคะ จะเป็นชุดเดียวกันกับชุดนี้ที่ขายราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ ขนาดใบมีดยาว สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เฉพาะมีด เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าพร้อมปลอกราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า นี่เลยชุดเดียวกันนะคะกับตัวนี้ หรือว่าลูกค้าจะชอบด้ามสี ถ้าด้ามสีนี้เดี๋ยวทางร้านเราเอาไปทำฝักให้เป็นสีเหมือนด้ามนะคะ มาที่ตัวต่อมาค่ะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ เป็นงานมีดเหน็บใบข้าว ขนาดใบมีดยาว สิบสาม นิ้ว ตัวนี้ราคาปกติพร้อมฝัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ทางร้านเราเอามาจัดโปรนะคะ เหลือเพียงราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าไปพร้อมตัวฝักเลย นี่นะคะ อันนี้ยังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จนะคะ ถ้าเก็บรายละเอียดเดี๋ยวแม่ค้าจะรัดหวายให้ตรงที่ปลอกคอด้ามนะคะ แล้วก็ท้ายด้ามให้ อ่า ย้ำช่องทางการติดต่ออีกทีนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ทางเพจมีดไทยทำณนาถ่อนค่ะ